พาดีมาซื้อทุเรียน เราจะมาเริ่ม vlog กันนะ
มันไม่น่าเป็นไปได้นะถ้าเกิดวันเสาร์แล้วมันไม่มีคนน่ะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมกูรู้สึกแปลกๆวะ
ห้ามเดินเหยียบฝาท่อ
ปลาหมึกร้านดังตรงเนี้ยใช่ป่ะ
หรือเขาเก็บไปแล้ว
ไม่เขาเขานั่งตอนสั่ง นั่งกินขนมหวาน
เออ
หรือว่าวันนี้ไม่มี
เขาไล่เลิกแล้วเขาไม่ให้ขาย ตลอด
ตลอดไปเอ้าแล้วเขาจะไปขายที่ไหนกันนะ
แล้วแต่ตรงไหนว่างเขาจะไปตรงไหนก็
ไม่ให้ขายถนน
เขาไม่ให้ขายข้างล่าง
ไม่รู้เรื่อง แบบกรอบๆไหมคะจับลองจับ
โอเคโอเค
เออประมาณนี้เนาะ ห้าร้อยถ้วนได้ไหม ต่อเยอะไปเหรอ มีเลย
แล้วลมเย็น เนี้ย
มันได้ประมาณกี่ภูกันเนี่ย กินสามคนแต่หนูกำลังคิดอยู่ว่ามันพอ
อุ้ยไม่พอหรอกพี่
อีสาน
มึงว่าสามคนกินคนละภูเหรอ มันอิ่มแล้ว กูบอก
ไม่ไม่เหมือนยี่ อันนี้ก็ อร่อยอยู่
อืม
เดินก่อนแล้วค่อยว่าเข้าน้ำต่อไปวะ แข็งกว่านี้ไหม
เมื่อกี้กินเมื่อกี้กินอันเล็กๆที่มันมันมันเรียวๆมันค่อนข้างนิ่มไปหน่อยแต่อยากรู้ว่าถ้าอันเล็กมันนิ่มอ่ะอันใหญ่มันจะนิ่มเหมือนกันไหม
แข็งกว่านี้นิดนึงได้ไหมเยอะไปปะ
ไม่เยอะมึงไม่กินคนเดียวนี้
กูว่ามันกำลังกรอบแต่ว่ากูกลัวมันแข็ง ใช่ไม่แข็งใช่ไหม ร้านอยู่ตรงนี้นะ โอ้ยมัน
เราทำเหี้ยอะไรกันวะเนี่ย
มันกี่มันกี่บาท หนูมีงบแค่เนี่ยแบงค์พันเมื่อกี้เหลือเท่าไหร่ตอนให้หนูอะหนูให้นั้นนะเอาเปิดออกแล้วก็พก
เดินผ่านมาต้องสองรอบนะ
โอเค
ค่ะ เองอะไปอย่าเพิ่งออกมาไปอย่าเพิ่งออกมานะ
ป้าป้าบอกป้ามองเลยป้ามองเลย ป้าได้ยินไหมเนี่ย
นานๆทีทีป่ะ
เออกินรอบเดียวเนี่ยปีนึงรอบเดียวเรากินครั้งนึงเราอยู่ได้ปีหนึ่งเลย
มึงอยู่อยู่แล้ว
อ้าวเหรอ
วอล์กที่ประเทศห้วยขวาง พาดีมาซื้อทุเรียน
ซื้อทุเรียนปีหนึ่งกินครั้งหนึ่งงบหนึ่งพันบาท
ซื้อครบแล้วหนึ่งพันกว่าบาท เย้ได้แล้ว
เย้
ขอบคุณนะคะ
ไปกินขนมได้นะแต่ของกูหนักกว่าอันนี้ว่ะ
หรอ
เออเออหรือว่าเรากินไปแล้วแต่ไม่น่าเยอะขนาดนั้นปะ
แต่เรากินแค่ชิ้นเท่า
ไปไปไปเราไปนั่งกินอะไรกัน
ขี้หมานะ เทียนมิมี่
เนี่ยมึงเด็กเสิร์ฟร้านนี้หล่อมากกูอยากให้มึงดูมากเลย
อุ้ย ดีบอกว่าเด็กเสิร์ฟร้านนี้หรอ
เออว่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวกูมาหาบ่อยๆนะ เอ้ย
เนี่ยดูดิดูดิ
ทำไมมึงเก่งจังทำไมมึงได้ไอจีเขามาด้วยอ่ะ เราจะลากันไปตรงนี้นะคะ ไปแล้วบ๊ายบาย
บายบาย
See you.